สวัสดีค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองคําวันที่12กันยา2563นะคะซึ่งเมื่อวานราคาทองคําปรับไปทั้งหมด5ครั้งด้วยกันค่ะมีการปรับขึ้นปรับลงนะคะจนราคาคงที่เท่าเดิมนะคะราคาทองที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากเงินดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนตัวลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s u b สไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พ่าคลิปต่อไปด้วยนะคะาราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะคะณเวลา9นาฬิกา18นาทีครั้งที่1นนะคะราคาทองแท่ง96.5%ขายออกอยู่ที่28,700บาทรับซื้ออยู่ที่28,600บาท ส่วนทองรูป,ปรพรรณ96.5%นะคะขายออกอยู่ที่29,200บาทรับซื้ออยู่ที่2 8 0 9 1บาท48สตางค์ค่ะมีการปรับลดลงเช้านี้อยู่ที่150บาทค่ะในส่วนของสปอร์ตโกนะคะล่าสุดอยู่ที่1940.10ดอลลาร์ต่อออนนะคะซึ่งมีการปรับลดลงเล็กน้อยนะคะเมื่อเทียบกับเมื่อวาน และาราคาทองคําโลกนะคะอยู่ที่1940.456ดอลลาร์ต่อออนมีการปรับลดลงอยู่ที่0.30%ค่ะแล้วก็ค่าเงินบาทนะคะอยู่ที่31.272ลดลง0.13%ค่ะมีการอ่อนค่าลงค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปประพันธ์นะคะของแต่ละประเภทนะคะจะมีครึ่งสลึง1สลึง2สลึสองหรือว่าห้ตังค์นะคะและก็1บาทค่ะราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะคะซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านจะราคาที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับรุ่นและอยู่กับลายนะคะ